ມอยไก่ป่าพี่น้องเอ้ยว้าหอยไก่ป่านี่สะเต็มหมดลยตัวนี้นด้อาหารเฮาพี่น้องเ้ยนก3ตัวก็เล่น2ตัวก็พอด้กินอยู่2คนกับในพนันธุน ทวกทายสบายดีหมู่เพื่อนพรอแม่พี่น้องหมดทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองบันเพื่อนคนหากินข้าวนี่เข้าปลาหอยู่หากินข้าวมินี่พี่น้องเลยมาสองคนกันในพันสีพี่น้องไปบังน้ำกันวาสิมันดูบ่มินี่อ้าวมินี่เขาก็มาพิเศษพิเศษกับในพันสีคือเก้ามินี่พี่น้องเขาไปบังน้ำกันวาสิมันดูบ่พี่น้องเลยเนาะหอยู่หากินเนาะสองคนมินี่เนาะหอยู่หากินบังมินี่ก็หมู่เพื่อนกับคุบ่าวเลยมันจะขึ้นวันเนาะอ้าวก็บบังน้ำกันพี่น้องติดตามด้วย นพันธ์4เพิ่นก็ย่างก่อนพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาย่างตลงนพันธ์4 มาขวดซุกพี่น้องเลยโอ้มาขวดซุปนี่ยังไม่ได้หมดอยู่มาขวดนี่ มาไกลป่าพี่น้องไว้ามาไกลป่านี่สะเต็มหมดเลยชนีนะดิดิมาไกลป่ามาสะเต็มหมดเลยชนีนะ พี่น้องไงในพันธุ์สีเพื่นกอยูลุ่มดิเนี่ยเพื่นั่งอยู่เทงิงดีแหละ ในผานสีพันด <se> ักยิงนกพี่น้องเลยในผานสีพนนังอยู่ลมพนังอยู่เถิงเนาะบบเห็นนกเข่าเลยพี่น้องก็ยบมีจักตัวเลยถาเต็มเศร้าทีเดียวสองคนเข้ากันเมื่อยแต่นางถาพี่น้องเลยบบเห็นนกจักตัวเลยพี่น้องโอ้ยถือว่าบระมานมินี่สองคนเข้าบันประมาณประมาณหมดแล้วขันโบบีนกับมีเตกินข้าวจำแจวเลยพี่น้องเลย ต้นดอกไม้กล้วยป่าพี่น้องเลยนี่แหละในป่าโรงเดิบก็มีกล้วยเปาะกล้วยป่าแล้วพี่น้องเลยโอ้งามเลยแต่ว่าบ่อปืบบ๊อบเอาเนาะเพราะว่าอนุรักษ์ไปพี่น้องเลยนี่งามอยู่ธรรมดานี่ถ้าเขาเห็นนี่เขาเด็ดเอาไปแล้วนี่พี่น้องเอาเมื่อปลูกแล้วแต่ว่าบ่อปืบบ๊อบเอาเนาะเพราะว่ายงามนี่เขาเอากลายเลยพี่น้องเลยเพราะว่ากล้วยไม้เอากับไก่ชุนพันธลนะเพราะว่าเขาล่าหมดเลยไม่ได้ โบปูเห็นโบโบปูก ah ัเชนอนุรักษ์ไปพี่น้องเพราะว่าให้มันเกิดลูกเกิดหลานได้หลายๆขึ้นเนาะประมาณพี่น้องเลยนกกับโเห็นเขานะแต่ว่าแต่เมื่อกี้นี้ในระหว่างที่เราเดินทางเขาก็บรัดดักยิงนกเขาก็ได้เจอแลนสองโตพี่น้องแต่ว่ากับท่านยิงดอกไดพันสีพี่เจออ้าวปเดี้เยาสะย้ายชุดไปนี้พี่น้องเลยเชือกไม้หนิมยุ่มหนหยาอยู่พี่น้องเลยโอ้เป็นตางามเลยเนาะแล้วมันพันคือเทิงหมดเลยอันนี้เบื้องนี้โป่งนี่แบนนี่ แต่ละกกาวเห็ดมดหอยมันหอยขีดหอยขวดมันจะไปเจอโตมันจะมันไปทางใดวันเนาะอาะการหอนบอดีสลาดดีแลนนี่กะมันลักพี่น้องมันลัก่า่จุดได้บดีเลยวันนี้กลับมาสองคนกับในพันธสีเราจะให้ในพันธสีพนันทางละ ก็เก็าหนทานี่กะหอกระเทยไรได้ไงเนี่แวแถวทุกแบบัตอนแดเนี่นกนกกระไรยกระเาะหอกเยใจจะกินกระหอกมันนีก็ได้นะ ในพันธสียิงนกตกตัวหนึ่งเลยพี่น้องเไยเดี๋ยวในพันธสีชุบเก็บน,นกในพันธุ์สีเป็นยิงนกได้เดาตัวหนึ่งพี่น้องมันอยู่มันอยู่มันได้พี่น้องเอ้ยตัวหนึง่ง ทีมเนพัน4แน่นอนดีนกแล้วเอาพี่น้องเอ้ยเนพัน4เพิ่นยิงก็เล่นตัวนึงตกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ปืบสิไปเก็บก่อนพี่น้องเอาพี่น้องเอ้ยเนพัน4เพิ่นก็ยิงนกตกอีกแล้วตัวนึงเนาะเดี๋ยวบ่ปืบสิย่างเข้าไปเก็บไปซอกเบิ่งว่าสิเห็นหรือบ่ว่า มันเกิดลงพี่น้องเลยจ้กมงได้เนี่ยมันตกอะในพันธุ์สีนึงยิงตกตัวหน,น,นึ่งแต่ว่าชอกก่อนก่อนเย้เลยอ่าโอ้โอโอถึกปีกได้แม่นเลย อีกหนึ่งแต้มพี่น้องเดี๋ยวพันธสีจัดไปอีกหนึ่งแต้มนกดำถือประมาณอยู่กับพอได้กินไปวันนี้เาสิย่างไปหาในพันธสีอยู่แล้วไ,ได้หไหได้หรอเอออะไรก็ด้ก็ถือ่าเธอเนาะตอกเจอลงลดเงาเห็อปีกมีกเพ่อแล้วเปนเจอดเนาะเอลงเ้าต้นเจอไปพอจะได้เห็นไเาะวามิปีม,ปมปันเอเเออรงเน เอ,อาออพี่น้องเลยวันนี้เฮากาสีไปเห็ดยูเห็กินพี่น้องเลยเมน,นี่กัมานอยู่ได้นกฮาโตเฮากับในไปพันธ์สีว่าสีไปเห็ดยูเห็กินเพราะว่ามันช่วยแล้ว,นนลวหนึ่งโมงสองโมงเลยอยู่เข่าไปเห็ดกินเนาะพอดี้เนาะฮานะเอาพี่น้องฮอดลมองแถวเห็ดยูเห็ดกินพี่น้องเลยเฮาเช็ดกินตามห้วยน้อยพี่น้องเมน,นี้ หอน,นครับห่อนเขาเดียวล้างไฟให้นางพี่กออ่อเอออ่างพีน้ำไอ้น้ำไก่กันน้ำไก่กั็อีกเ่าอุ้เข้าป่านกันสองคน่ให้อยู่ไกลกันพี่อยู่ไกลไฟองแต่มันหักแพงกันเนาะ,ะ,ะห่อนไปกันยังหักแพงกันอยู่ปีงเนายังปีงเนาเออม,มีแต่ปีงเท่นั้นและวกาเฮาไปอันนัคือมอห์กงมันมอเทยงมาว่าเศษลาบอไโอ้ยปีงกินาเดียนะ นี่เลยเนาะวิเนาะยูเพื่อน,นกับฮ้อนเนาะปลากับฮ้อนไอ้ไข่เนี่ยมันมีหัวมีหอกเลเนาะไข่แน่นนหนึง่งโอ้ไม่ได้ไข่แน่นหนึง่งได้ไข่ได้ไข่ลาย,าย,าย <c oughs> โอ้โ,อโตกว่ยูเพื่อนว่าเป็นเนาะว่าเป็นแล้วคนเคยเข้าป่าเลยคือการเป็ดเลยเฮาเนี่ยนี่คือการอายุเพื่อนแบบวักหน่อ้มันจะกินเสียงตุ้มๆต่างๆม,ม,ม,มันริดอัดเนาะนอึดอัดไปชิฟักฮ้อน่ามือที่ขึ้นผู้เลยขึ้นผู้กับเขานในฝันเติอเลยมือเจาะที่ก่นมา ขึ้นน้ำขึ้นน้ำเลื่อนกปากับนัใลวหรืนาเดืนปากับในพันใหญ่แล้วหือเนาะเิดคือใหญ่ไรโลเติมแล้วในฝันในฝันฝันใหญ่ตังตามกับบนรุละสิบโลนะโอ้สิบโลหกสิบในฝันใหญ่ไนในฝันใหญ่จีในฝันซื้อจีในฝันซื้อๆต่ต่อในฝันใหญ่ก็ใหญ่เติบ เด้ออาหารเอาพี่น้องเลยนกสามตัวกระเล่นสองตัวกัพอได้กินอยู่สองคนกับในพันสีวันนี้ก็พอได้จำแจีวพี่น้องเลยพอได้นั่นแก้ไขแก้ไขเพราะว่าหาอยู่หากินกะยิงตามโชคพี่น้องเลยมาแน่บ่มาแน่เอาการะเาบาได้เพราะว่าเคยเข้าป่าแล้วบ่เข้ากระเาได้พี่น้องเลยอืมอ้อมเจ้า่ะ มีขพอแล้วนะของตันี้นิยวกนะยเดี๋ยวกนนะหอนาอยู่ติดหวยน้อยได้ไยังหอนไปตามหอเนี่ตามหอวะโอ้เองนะเองวะเนี่ยามมมามามาม่มาา เนี่เนื้ตายัวรนี่กันนี่ไงแจวแชรัวาไมเหรอแจวาน่แถบขึ้นถามมาแถบบ่กันคุอยู่กับคนตาคุณกับบอคุนกับคอมฟิตอืมคอยตแล็บน่ก็้ เสร็จปยังเ่ต <ska> ัว้สอบข้นเวนะมยุ <waters> ่ <ha be> <lette> ิจะสกะมาณประมาณแปดงกับโมงแปดโมงไปเนาะมากินข้าวะเพอตอนเอาหมาก็อมาประาณปดโมงอ่ะเรามาเกปันอยู่ปั้าเลาปันขาวสาวกบจะมสวยสวยหดืมอึ่งโมงสองโมงคือเร่สยมากลวมึง ยู่นเรื่องละพอได้มาสูอมาตัวัก่ชอบนวนแล้วถึงัดป่าวะ่ะป่าป่าหากินขาวพดเดียวได้ยุ่เหลืองข้าวได้นี่มันบ่มวนอมอมล เอาพี่น้องเลยหลังจากที่เรากินข้าวกินน้ำปลาเสร็จเรียบร้อยเลยพี่น้องวันนี้เราก็สเดินทางกลับเพราะว่ามันค่ำเลยพี่น้องเลยตอนที่เขามาเขาก็ไปได้ถือพิซซ่ามาเพราะว่าหาอยู่วะกินกะมันอยู่มเลยนี่ได้หาหอกโตนกกะพอได้กินพี่น้องเลยวันนี้เราก็เดินผ่านเสีก็เสด็จทังกลับพี่น้องเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปต่อไปขออวยกับขอบคุใจมุขคือ สุดยอดเอฟซีที่เขามาติดตามมาชมขอขอให้สุคภาพแข,ข็งลำลำเราด้วยอย่าเจ็ไปจนพี่น้องเอ้าโชคดีพี่น้องเจอกันในคลิปหน้าโชคดี